สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันศุกร์นะคะ กับคลิปอัปเดตพลังงานในหัวข้อต่างๆนะคะ แล้วก็ในวันนี้เราจะมากันในหัวข้อ สิบแปด บวกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้นะคะ คู่กรณีคุณหรือใครก็ตามแต่ที่คุณได้เคยพูดคุยกับเขามีการสานสัมพันธ์หรือสร้างมิตรภาพกันขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่เขาไม่รู้จักคุณนะ เพราะถ้าเขาไม่รู้จักคุณเขาจินตนาการถึงคุณไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าคนคนนี้เขาจินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณยังไงบ้าง แล้วก็ดูได้ทุกราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรก็ดูได้หมดเลย อันนี้สถานการณ์ตรงไม่ตรงไม่ทราบเพราะว่ามันคือจินตนาการของเขา ดังนั้นเอาเป็นว่าดูไปขำๆสนุกสนานก็แล้วกันเนาะ อย่าไปซีเรียสมากมายว่า มันจะใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเราจะเป็นคนที่เน้นอ่านอะไรตลกตลกเราจะไม่ชอบให้ทุกคนเครียดกัน เดี๋ยวยังไงวันนี้มันจะไปในรูปแบบไหนนะคะ เรามาดูกันเลย อย่างอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเราเป็นคนเรียบร้อยมาก <laughs> อาจจะอ่านไพ่เรื่อง สิบแปด บวกไม่เก่งเนาะ เพราะว่าเรียบร้อย <laughs> เสียงแบบ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยอะ เอาเป็นว่าส่วนหนึ่งที่ไม่อยากให้เห็นหน้าตา เพราะว่าเอาพูดตรงๆเลยเนาะแบบไม่กักเลย เราเป็นคนที่มีหน้าตาแบบยังไงอะ มีคุณสมบัติของคนเจ้าชู้ครบเลยค่ะ ดังนั้นเห็นแค่ช่วงล่างลงลงมาแค่นี้ก็พอเนาะกับไพ่ เดี๋ยวจะคิดกันเยอะไปนะ เอ้ยเดี๋ยวนะไพ่กระจัดกระจายมาก มือสั่นทุกทีที่ทำคลิป สิบแปด บวก โอเค พอแล้ว เดี๋ยวเขาจะช้ำซะก่อน ก่อนที่จะ สิบแปด บวก อ่ะ อันดับแรก ว้าว The Fool <laughs> มีความหัวเราะคิกคัก อ่ะ คนคนนี้เขาอยากมีการเริ่มต้นทำอะไรเสียงๆกับคุณนะคะ ดูเสียงเปลี่ยนเลยทันที อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะ คู่กรณีที่เคยพูดคุยกันหรืออะไรก็ตามแต่เชื่อว่าทุกคนอ่ะนะอะ เราก็เป็น อันนี้ยอมรับตรงๆว่าเป็น คือเราก็จะมีจินตนาการบ้าบอของเราไปเรื่อยอะเนาะอะ อ่ะ แล้วก็ Five of Pentacles Reverse โอ้ เราทำไมเรารู้สึกเหมือนเราชอบพลังงานนี้ก็ไม่รู้ <laughs> อ่า แล้วก็นะคะ The World ว้าว คุณ ตรงๆเลย การเริ่มต้น สองเด้งเลยจ้า อันนี้อะไรเนี่ย Six of Cups ลืมคนเก่าไปค่ะ หาคนใหม่ค่ะนาทีนี้ คนเก่าๆโละทิ้งจ้า เอาคนใหม่ดีกว่า เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าปิ๊งคนใหม่ๆนั้นเรามีความรู้สึกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับเขาสูงมากเลย Three of Swords แต่ก็ให้ระวังว่าคนเก่าจะกลับมาขวางเรื่องพวกนี้นะคะ เป็นได้ อ่ะ แล้วก็ Four of Pentacles ว้าว พลังงานน่ารักเชียว Upright อีกต่างหาก อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรมองไม่เห็น Five of Swords Reverse คนคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ เราค่อนข้างชอบพลังงานเขานะ ดูสงบสุขดี ดูไม่ค่อยวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ Nine of Cups อ่า ความรู้สึกก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดีมากๆเลย อันนี้พูดตรงๆว่าดีมากๆ อืม มีอะไรน่าสนใจอีก แล้วก็ Four of Cups Reverse ค่ะ คุณอันนี้คนคนนี้พูดตรงๆเลยนะ ไม่ได้ออกแนวสายหื่นสักเท่าไหร่แต่จะออกแนวเป็นเรื่องความรู้สึกซะมากกว่าเนาะ ถ้าคุณเพิ่งรู้จักกับเขานะคะ ค่อนข้างโอเคเลย King of Wands Reverse เป็นคนที่ไฟไม่เยอะเท่าไหร่แต่น้ำเยอะกว่า เป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive นิดหนึ่งอาจจะนิดนึงไหมอาจจะเยอะก็ได้นะ เพราะเท่าที่ดูดูเป็นคนที่ขี้หึงพอสมควรเลย อ่ะ เราแลดูว่านะคะ ถ้าคุณได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังใฝ่ฝันอยู่ในตอนนี้ เขาบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งขัดก่อนนิดนึง เรื่องจินตนาการเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ เราก็สามารถจินตนาการกับใครก็ได้เนาะ ที่รู้จักกับเรา แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็สำหรับคนคนนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่กรณีเบอร์หนึ่งของคุณก็ได้นะคะ จะเป็นเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เพราะอะไรเราถึงพูดแบบนี้ เพราะไพ่เขาขึ้นมาว่าตัวคุณเองนะคุณยังตัดคนเก่าที่คุณโหยหาอยู่ออกยังไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าคุณนึกถึงคนที่คุณโหยหาอยู่มากๆนะตอนนี้ มันจะกลายเป็นว่าอาจจะไม่ใช่เขาแล้วก็ได้ หรือถ้าเป็นเขามันก็มีส่วนเป็นไปได้ว่าตัวเขายังไม่ได้ลืมคนเก่าเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคนเก่าเป็นคุณอาจจะเป็นได้นะคะออค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงไพ่วันนี้ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วถือว่าเป็นพลังงานที่ดี เพราะคนคนนี้เขาอยากมีการเริ่มต้นกับคุณในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนจริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันไป อาจจะต้องใช้ความเสี่ยงในการคบกันนิดนึง เสี่ยงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาทำงานที่ฟาร์มจระเข้ แล้วเขาต้องเสี่ยงภัยเอา อ้าปากจระเข้ขึ้นแล้วเอาหัวมุดเข้าไป ไม่ใช่งานแบบนั้นนะคะ แต่เสี่ยงในรูปแบบที่ว่าความแตกต่างที่เรามีทั้งสองฝ่ายอะเราจะไปกันรอดหรือเปล่า ไม่ใช่ออกแนวแบบว่ามอเตอร์ไซค์ไต่ถัง <laughs> แบบงานเสี่ยงๆอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว เพราะเราเห็นบางคนพูดมาวู้ เรามาเสี่ยงด้วยกันไหม take a risk แล้วก็แบบ พูดเหมือนแบบจะชักชวนกันไปโดดบันจี้จัมป์อะไรประมาณนี้ซึ่งมันเยอะไป เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับคุณในรูปแบบของการที่ทำอะไรแหกกฎเดิมๆจากสิ่งที่เขาเคยมีอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นหญิงสาวที่อายุมากกว่าเขานะคะ แล้วเขาเองอาจจะเด็กกว่าคุณสักห้าปีสิบปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าที่ผ่านๆมาความรักของเขาที่ผ่านๆมา เขาไม่เคยเดทผู้หญิงอายุเยอะกว่าเลย แล้วอันเนี้ยมันมีความเป็นไปได้สูงอย่างมากว่าตัวเขาเองเขาอยากที่จะลองเริ่มต้นกับผู้หญิงอายุเยอะๆดู หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะมากๆ หรือไม่ก็น้อยกว่าคุณมากๆ ที่เขาอาจจะมีความรู้สึกที่ว่า โอเคนะ ถ้าเราอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณ เราจะต้องทำอะไรที่มันแปลกไปจากเดิมก็คือเสี่ยงนั่นแหละสำหรับเขามันคือความเสี่ยงเพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะไปกันรอดหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราจะเปิดเรื่อง สิบแปด บวก แต่ว่าความ สิบแปด บวกไม่ค่อยมีเลย กลายเป็นเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องความรู้สึกซะมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีไม่มีซะเลยนะคะ มีอยู่ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงมาก เขาบอก ขี้หึงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เขาจะชอบนอนอยู่บนเตียงหรือนั่งอยู่บนโซฟาดู Netflix ด้วยกัน ทำนู่นทำนี่อาจจะดูข่าวเอ่อ gossip ต่างๆ ดูดราม่าในทีวีหรือ YouTube หรืออาจจะนั่งดูคลิปเราด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ แล้วเขาก็แบบอยากให้คุณไปคอเคลียร์เขาหรือเขาคอเคลียร์คุณเหมือนแมวอะไรประมาณนี้เลยอารมณ์เหมือนเราทำกับแมวมิลานของเรานะคะ จนแมวรำคาญประมาณนั้น เขาจะไม่รำคาญคุณเลยถ้าเขาทำแบบนี้เพราะเขาไม่ใช่แมวเนาะดังนั้นเลยนะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากๆในเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณก็คือโอเค อาจจะไม่ต้องถึงขั้นมีเซ็กส์กันขนาดนั้น แต่เรา make out กันไหม make out หมายถึงว่าการจูบกันคอเคลียร์ cuddle อะไรประมาณนี้โดยรวมๆนะคะ สัมผัสการ skinship อะไรประมาณนี้ไม่ถึงกับขั้นถึงมีเซ็กอะไรขนาดนั้น เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไรรีบๆ เป็นคนที่ค่อยๆ เป็นค่อยๆไป อันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในเรื่องของการมีเซ็กส์อาจจะมีการ foreplay กันนานนิดนึง เพราะเขาเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ skinship อะคือชอบแบบอ่า skin on skin ก็คือแบบถึงเนื้อถึงตัวประมาณนั้น แต่คำว่าถึงเนื้อถึงตัวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไปใจง่ายกับคนอื่นๆนะคะ เฉพาะกับคนที่เขารักจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เขาไม่ชอบการปะทะ การปะทะในที่นี้ก็คือการทะเลาะกันอะไรก็ตามแต่ที่มันต้องมาเผชิญหน้ากันแล้วมีแต่เรื่องลบๆ คนคนนี้ไม่ชอบดราม่า ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใฝ่ฝันว่าเราจะ make up sex แต่ <laughs> พูดผิด make up sex sex โอ้ยลิ้นพันกัน แล้วแบบทะเลาะกันแล้วมาง้อกันด้วยการมีเซ็กส์สำหรับคนนี้อาจจะไม่ใช่เอาซะเลย แต่จะเป็นในรูปแบบที่soft กว่านั้นหน่อย โอ้วันนี้มาในสาย softcore นะไม่ใช่ hardcore คราวที่แล้วนี่มาเพราะโต๊ะพังเลย แต่คราวนี้มารูปแบบที่แบบมีความรู้สึกขึ้นมาก่อน ดังนั้นเลยนะคะ การที่จะมี สิบแปด บวกกับคนคนนี้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากความรู้สึกดีๆทั้งนั้นเลย เพราะเขาไม่อยากเผชิญกับความรู้สึกที่ว่าโอเค ฉันเสียตรงนี้เธอไปแล้วนะ เอาจริงๆมันก็ต่างคนต่างเสียนั่นแหละ แล้วก็ได้ทั้งคู่ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เกิดความเจ็บปวดขึ้น เพราะว่าตัวเขาเขาก็ไม่อยากให้มีคนเก่าของคนใดคนหนึ่งเข้ามาวุ่นวายนะตรงนี้ อารมณ์เหมือนประมาณว่าคนเก่าไปมันไปได้ไหมคะ ทิ้งมันไปเลยโละมันเอาฉันดีกว่าค่ะ ฉัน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 เลยประมาณนี้ ดังนั้นนะคะ คนคนนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ อาจจะอารมณ์เหมือนประมาณว่ารักคุณมาก แล้วตอนที่มีอะไรกันอาจจะถึงขั้นร้องไห้ ร้องไห้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเจ็บปวดแสนสาหัส หรือว่ามีความทุกข์ได้เลยนะคะ แต่คือมันคือความรักที่เยอะมากๆ จนเขารู้สึกว่า เขาไม่รู้จะแสดงออกหรือระบายมันออกยังไงดี จนกระทั่งมันเกิดเป็นความรู้สึกแล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกดีใจนั่นเองที่แบบ เฮ้ยในที่สุดเราก็ อืมกันสักทีนะ แล้วเราก็ อืมกันอีกก็ได้นะ แต่คราวหน้าฉันจะไม่ร้องแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณแล้วทำให้เขาคิดเรื่อง สิบแปด บวก นั่นไม่ใช่เป็นเพราะคุณนมใหญ่ ก้นใหญ่ กำล่ำหรือว่ายังไง ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆที่คุณอาจจะเอาอกเอาใจเขามากเป็นพิเศษแบบดูแล take care ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ในอารมณ์ลักษณะประมาณที่ว่า อ่ะ สมมติเป็นสาวอายุเยอะแล้วกันนะ อ่ะ สมมติว่าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้แล้วผู้หญิงที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาอายุมากกว่าคุณ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยแต่เจอความรักที่มันไม่ค่อยดีมาเท่าไหร่ ทีนี้พอมาเจอคุณปุ๊บ คุณปฏิบัติต่อเขาดีมาก คุณ treat เขาดีมาก แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือ take care แล้วก็แคร์ความรู้สึกของเขาด้วย ดังนั้นคนคนนี้จะ turn on ก็คือ <laughs> จะเกิดความรู้สึก สิบแปด บวกได้ง่าย เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งปฏิบัติกับเขาดีๆ ก็คือให้เกียรติเขาแล้วก็ เอ่อ respect เขาในรูปแบบที่เขาเป็นนะคะ คือไม่ได้มานั่งเหยียดว่าเฮ้ย เธอแก่กว่าฉันนะ เธอต้องมีเซ็กมานับไม่นับไม่ถ้วนแล้วเธอจะต้องอย่างนั้น เธอจะต้องอย่างนี้ ในรูปแบบที่ค่อนข้างเหยียดเขาอ่ะ เขาจะไม่โอเคกับรูปแบบแบบนั้น แต่ถ้ามาในรูปแบบที่พูดจากันดีๆ พูดจากันดีๆเลย แล้วก็สุภาพกับเขา เขาจะค่อนข้างเป็นคนที่คิดเรื่อง สิบแปด บวกได้ง่าย เอาจริงๆนะคะ ผู้หญิงที่โตๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้กันเยอะมากเลย เราก็เป็นอันนี้เราขอยอมรับตรงๆไหนๆเราก็ทำ สิบแปด บวกแล้วเราก็ต้องยอมรับตรงๆเช่นเดียวกันว่า เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่า เรา turn on ก็คือมีความรู้สึก มีความจินตนาการด้วยถ้าคุณให้ความเคารพกับเราไม่ใช่มานั่งคอมเมนต์ประมาณว่า อุ๊ย เปิดกล้องมาไม่ได้โฟกัสที่หน้าเลยดูแต่นมอย่างเดียวอยากจับจังเลยนู่นนี่นั่น อันนี้เราไม่ turn on เลยค่ะ เรารู้สึกอีด้วยซ้ำแบบ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชายค่ะ ผู้หญิงทุกคนไม่ได้ turn on ไม่ได้รู้สึกแบบหื่นกามกับคำพูดเหล่านี้นะ แต่ผู้หญิงที่โอเคโอเค ปกติส่วนใหญ่แล้วเขาโตๆกันแล้วอ่ะ เขาจะรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง ดังนั้นเขาจะโชว์อะไรหรือไม่โชว์ มันไม่ใช่สิทธิ์ของคุณที่จะไปอ่าพูดจาหยาบโลนกับเขาแบบนั้นเนาะ ดังนั้นเลยพอคนประเภทนี้นะคะ มาเจออะไรที่สุภาพแล้วก็ค่อนข้างเป็นในทางด้านที่ความรู้สึกที่ให้เกียรติ เขาจะรู้สึกกับคุณมากเป็นพิเศษ แล้วก็อันแบบเดียวกันเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณดู ผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบให้ใครมองว่าเขาเป็น the player ก็คือเป็นคนเจ้าชู้อะไรก็ว่าไป แล้วทีนี้พอเขามาเจอคุณสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อเขามันเป็นความรู้สึกที่ดีจริง ๆ สิ่งที่เขาแสดงออกมาทางทางทางความคิดของเขาก็คือการจินตนาการว่าโอเคนะพอคุณทำอย่างนี้ปุ๊บมันทำให้เขามองเห็นความรักที่ชัดเจน มันมองเห็นอะไรที่มันสามารถจับต้องได้ และพร้อมที่จะไปต่อได้ ดังนั้นเลยคนคนนี้เขาเริ่มที่จะคิดเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณในรูปแบบที่ไม่ใช่เรื่องสกปรกในหัวนะ แต่เป็นในรูปแบบของการที่อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูดูแลกันและกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกันไป เพียงแต่ปัญหาของเขาคือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive มากๆ อ่อนไหวง่ายมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงมากๆด้วย ดังนั้นเขาอาจจะห่วงคุณมากๆนะคะอ่ะยกตัวอย่างเลยเช่น ถ้าสมมุติว่าเริ่มคบกันไปละ เขาอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์ให้คุณสักนิดหนึ่งว่าเธอเสื้อตัวนี้เธอใส่ได้นะ เสื้อตัวนี้ห้ามใส่อะไรแบบเนี้ย เออ อันนี้มีความเป็นไปได้นะคะ ประมาณว่าเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นๆมามอง ถึงแม้จะสัมผัสไม่ได้ แต่มองด้วยตาเขาก็ไม่อยากให้ทำ ดังนั้นเลยนะคะ เราชอบพลังงานแบบนี้นะ เอาจริงๆ อันนี้คือผู้ชายในฝันเลยประมาณเนี้ย ชอบมากแบบนี้คือทุกคนอะเนาะ ชอบให้ทุกคนเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ให้เกียรติความเป็นเรา ดังนั้นเลยอะไรก็ตามแต่ที่มันเริ่มต้นจากการให้เกียรติกันมันคือการที่เราให้เกียรติตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่า แม่เป็น สิบแปด บวกที่โรแมนติกมากๆ วันนี้อารมณ์เหมือนประมาณว่า นั่งอยู่ด้วยกันบนโซฟา ฝนอาจจะตกหรืออาจจะไม่ตกก็แล้วแต่ในประเทศไทยเอาแน่นอนไม่ได้ แล้วก็ดูทีวีหรือทำอะไรร่วมกัน อาจจะมีน้องเหมียวนั่งคั่นกลาง อาจจะนั่งตัก แล้วก็จุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักน่ารักอะค่ะ ไม่ได้เป็นออกแนวที่แบบ โอ้แบบเตียงหักเตียงพังอะไรแบบคราวที่แล้ว มันไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ โอ้ The Magician ใช้ได้นะ ถ้ามากลับหัว แต่ต้องดูใบต่อไปด้วยว่ามันคืออะไร อ่า Five of Wands คุณคะเขาขี้หึงมาก ขอบอกคนคนนี้ขี้หึงมากๆเลย โอ้ย อืม <laughs> แอบแอบแล้วก็ The Hangman เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ The Hangman Reverse ด้วย เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาขี้หึงขึ้นมาปุ๊บปากเขาอาจจะไม่ค่อยดี แล้วก็จะชวนคุณทะเลาะด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขี้หึงเขาจะทำอะไรไวผิดปกติอ่ะอย่างเช่นถ้าคุณมี สิบแปด บวกกันเนาะ ปกติเขาก็จะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการ foreplay ที่แบบนาน slow down slow life อยู่แล้ว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขามีอะไรค้างคาในใจที่มันทำให้เขารู้สึกหึงหวงต่อคุณนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันมากระทบจิตใจเขา เขาจะ foreplay น้อยลง แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบๆไปไวๆ และอาจจะทิ้งรอย รอย รอย รอยรักไว้บนร่างกายของอาทิเช่นคอ ร่างกายต่างๆที่แบบมันเป็นพื้นที่ที่คนอื่นๆสามารถมองเห็นได้ว่า โอ้ เธอเพิ่งไปมีเซ็กส์มาใช่ไหมอ่ะ มีรอยช้ำ อะไรอย่างนี้ ดังนั้นนะคะ ต้องคุยกันนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเจอบุคคลคนนี้ในชีวิตจริงจริงๆนะคะ คุณต้องบอกเขาว่าคุณคะอย่าทำแบบนี้นะ ชีวิตของเรามันต้องอยู่ในสังคม ถ้าคุณมาฝากรอยจูบไว้แบบนี้มันไม่ได้ช่วยแก้ไขเรื่องขี้หึงหรือใครจะเข้ามาได้เลย เผลอๆไอ้พวกทะลึ่งตึงตังพวกลามกอนาจารมันอาจจะชอบมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นมันจะทำให้ฉันมีความเสี่ยงที่จะไปเจอพวกหื่นกามมากกว่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ คุณต้องบอกเขาอย่างนี้นะคะ เพราะมันไม่ดีจริงๆค่ะ มันทำมันเหมือนแบบ มันก็เป็นรอย mark ที่ที่ที่บางทีผู้ชายผู้หญิงเขาคิดกันนะนะที่เขาอย่าแบบยังคิดอะไรเด็กๆอยู่ว่าอันนี้ของเรานะ เราสร้าง landmark ไว้แล้วเธออย่ามายุ่งอะไรประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงนะคะ คนเราต้องเข้าสังคมเนาะยกเว้นแต่ว่าล็อกดาวน์สิบสี่ วันเหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ อันนั้นจะ mark กี่ mark ก็ mark ไปค่ะ เพราะว่าถ้าคนไม่เห็นก็คือไม่เห็น แต่ถ้าต้องใช้ชีวิตประจำวันในการที่ต้องออกสังคมทั่วไป คุณจะต้องบอกเขาว่าอย่าทำ อันนี้ก่อนที่จะบอกเขาคุณจะต้องหาเขาก่อนนะว่าเขาคือใคร เพราะอย่างที่เราพูดมาก็คือตอนแรกเลยอ่ะคุณอาจจะนึกถึงคนเก่าของคุณในหัวคุณนะคะ ที่คุณดีลด้วยอยู่เบอร์หนึ่งเลยอะแต่มันกลายเป็นว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่หรืออะไรก็ว่าไป ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีที่คุณมองข้ามเข้าไป อันนี้คือค่อนข้างแบบ เหนือความคาดหมายมาก unexpected มาก ๆ เพราะว่าเราไม่เคยคาดคิดว่าเราเปิดไพ่มาแล้วเราจะมาเจอพลังงานสวมรอยเข้ามาแบบนี้ แต่เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสองใบดีกว่า มนุษย์ขี้หึงคนนี้ โอ้ย Six of Swords Upright เสียงแหลมมาเลย อืม อีกใบหนึ่งมะโอ้ Seven of Wands หัวดื้อด้วยจ้า หัวดื้อมากๆ เอาเป็นว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ถามว่าเรื่องเซ็กช้าไหมช้า เพราะเขาเป็นคนที่อยากให้แบบ make sure ว่าทุกอย่างมันต้องมั่นคงจริงๆ แต่ถ้าสมมุติว่าได้เริ่มต้นกันไปแล้วปุ๊บคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่หัวดื้อในลักษณะที่ว่าต่อให้ความรักมันไม่ดีเซ็กห่วยแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะพยายามทำให้มันดี ดังนั้นเลย เป็นคนที่ค่อนข้าง open mind นะ เป็นคนเปิดกว้างพอสมควร เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอะไรกันไปแล้ว แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเธอ มัน soft เกินไปอ่ะ ฉันชอบอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ บอกเขาค่ะ เพราะอย่างที่บอกเลย เขาเป็นคนหัวดื้อ เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเรื่องความรัก ดังนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เขาอยากจะปรนเปรอคุณให้มีความสุข บอกเขาค่ะ เพราะเขาจะทำคนคนนี้น่ารักมากๆเลยอ่ะ อยู่ที่ไหนคะ มาหาเราสักคนหน่อยแบบเนี้ย มาคบกันไหม เพราะดูเป็นคนน่ารักจังเลยอ่ะ ดูแล้วโอเคมากๆนะคะ ดูเหมือนจะหล่อจะสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่น่ารักโอเคเลยเนาะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีวันนี้ ไม่ได้ออกแนวแบบ สิบแปด บวกโต๊ะพังระเนระนาดถึงขั้นแบบโอ้โห อย่างงู้นอย่างนี้บ้าบอคอแตก แต่กลายเป็นว่าพลังงาน สิบแปด บวกในรูปแบบที่น่ารักน่ารัก ค่อยเป็นค่อยไปขี้หึงขี้ห่วงอะไรก็ว่าไปตามภาษาของเขาเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เราล็อกดาวน์ก็คือ self quarantine อยู่ที่บ้านคนเดียว ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าคอนโดเราอะติดโควิดกันเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเราก็ไปเดินตรงที่ชาวบ้านเขาไปติดโควิดมา มันตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็คอนโดขอร้องมาว่าโอเคค่ะ คุณไทนี่อยู่บ้านนะคะ อย่าออกไปไหน เดี๋ยวเย็นๆเราจะมีคนมาส่งอาหารคุณเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อดทนกับเราหน่อยนะคะ อาจจะเห็นรูปภาพเรา activity ต่างๆ ที่เราทำในแต่ละวันในในเพจชุมชนในเพจ community ของ Channel เราบ่อยมากขึ้น เพราะว่าเราเบื่อมากเลยขอบอก เราเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราจะเป็นพวกแวบเหมือนนินจา พอเราทำอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราจะชอบแวบไปห้างต่างๆ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปช้อปปิ้งไปหาอะไรทานอะไรอร่อยอร่อยของเราประมาณนั้น ดังนั้นพอมันมาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันทำให้ outgoing introvert อย่างเราอะรู้สึกมันจะตายนึกออกไหมเอ่ย จริงๆก็ชอบอยู่บ้านแหละ แต่ก็ชอบออกไปไหนมาไหนคนเดียวด้วย ดังนั้นพอมันไม่ได้ไปอ่ะ มันเหมือนเราถูกบังคับ แล้วเราเป็นคนอินดี้มากๆ เราไม่ชอบให้ใครมาบังคับเรา พอมันมาเป็นแบบนี้มันเหมือนถูกบังคับแล้วมันเหมือนจะตาย โอเค แต่ถ้าให้เราอยู่ของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเธอต้อง self quarantine สิบสี่ วันนะ ถามว่าอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้นะ โอเคเลย แต่พอมันมามีกฎขึ้นมาปุ๊บเราเหมือนเราจะตาย ไม่รู้ทำไมนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาฟังเราบ่นด้วย เป็นแบบว่ามันเบื่อจริงๆอ่ะใช่ไหม ดังนั้นขอบคุณจริงๆนะคะ ที่เข้ามาฟังเราบ่นมาฟังมาฟังคลิปมาดูคลิปเราแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณมากๆสำหรับการดูโฆษณาจนจบนะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วเดี๋ยวต่อไปคลิปอะไร เดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย